โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 3 วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้ จะมาเล่นเกม ไม่ใช่ วันนี้จะมาทำฟาร์มสัตว์กันนะครับ โอ้โห ข้าวโตแล้วโตต่อหน้าเลย ใช่ปะเนี่ย ใช่แล้ว ตอนนี้ก็มี พวกนี้อยู่นิดนึง ผมตัดไม้ได้ตัดไม้มานิดนึงแล้ว แถวนี้ตัดแถวนี้แหละ ทำฟาร์ม วันนี้ทำฟาร์มก็น่าจะต้องใช้ ไม้จำนวนมากเลยอะ ทำนี่มาก่อน ทำตรงไหนอ๋อฟาร์ม สัตว์ทำข้างหลังนี่ครับ ข้างหลังบ้าน เดินไปตรงนี้ น่าจะข้างหลังนี้แหละ ตรงนี้มีอะไรไม่รู้อยู่ด้วย ไอ้ประตูอะไรไม่รู้ ประตูเนเธอร์มั้ง ตรงนี้ก็มีผึ้งอยู่ด้วย ผึ้งน้อยตรงนี้ อันนี้น่าจะเต็มแล้ว น้ำผึ้ง ปึ๊บปึ๊บ ฟาร์มสัตว์ผมจะทำตรงนี้เลยนะครับ ตัดต้นไม้แป๊บนึงขวาง ทำฟาร์มสัตว์ ถ้าเวลาเหลือก็น่าจะทำสะพานตรงนี้ด้วย จัดไปเลย ตรงนี้เลยละกัน ตรงนั้นคือบ้านอย่าหลง คงไม่หลงหรอกมั้ง แค่นี้เอง ฟาร์มสัตว์ อันแรกขอเป็น ไม่ใหญ่มากดีกว่า เอาใส่ไก่แล้วก็แกะแล้วก็วัวแค่นี้พอละ ตรงนี้เลยแหละกัน 1 2 เอา8 คูณ 8ดีกว่า 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 แค่นี้ละกัน ถูกปะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ไม่เยอะยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้โห มันแค่นี้เอง ขุดไปทำไมเยอะ ก็เอาแค่นี้ก็พอนะครับ 8x8 นิดนึง หรือว่าเล็กไปวะ เล็กไปเล็กไปไหม ขอขุดดูก่อนแล้วกัน ขุดดูก่อน ขุดดูก่อน คำ3ข้อก็น่าจะพอละ สำหรับไก่แล้วก็วัวแล้วก็แกะ หมูผมยังเอามาใส่ไม่ได้มั้ง มันต้องใช้อะไรนะ แครอทถึงจะแพร่พันธุ์ได้ ผมว่ามันเล็กไปว่ะ เพิ่มอีกแค่2ช่องมา เป็น 10 คูณ 10 นะครับ 10 คูณ 10 10 คูณ 10 ประมาณนี้ละกัน แล้วก็อีกคอกหนึ่งเป็นของ ไก่ เอาถัดมาจากนี่อีกสัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัก5ช่องละกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณนี้ ฟาร์ม ขอขุดสักครู่นะครับ นิดนึง นิดนึง น่าเบื่อนิดนึง ขุดช้า โอเค ประมาณนี้แล้วครับ แล้วก็ต่อไปก็ของวัวของไก่ แล้วก็มีของแกะ ที่ใส่แกะ ก็เว้นมาจาก 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 โอเค ตรงนี้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 9 อะไร 1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค ตรงนี้ละกัน ปึ๊บปึ๊บ ขุดแป๊บ โอ้โห หญ้าลงมาไวมาก หญ้าก็ลงมาแล้ว เอาไว้ให้ไอ้พวกแกะมันกิน ให้มันออกขน พังแล้วอะ พังไวมาก มันเยอะ ขุดแค่นี้เอง งั้นกลับไปเอาก่อน กลับทางไหน อ๋อ ทางนี้ กลับทางนี้ กลับทางนี้ ตรงนี้ต้องเดินอ้อมอะ ว่างๆคงต้องได้มาสร้างสะพานนั้น กลับทางนี้ใช่ป่ะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม กลับทางนี้ใช่ไหม อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ใช่เปล่า ทางนี้ใช่เปล่า เอาหลง หลง ใช่แล้ว กลับทางนี้ จำผึ้งตัวเองได้ นี่เอาไอ้ผึ้งตัวนี้ จำได้ จำได้ วิ่ง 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 มีข้าวโต เก็บข้าว ปึ๊บ ใส่ปลูกไว้เหมือนเดิม แล้วมาปลูกตรงนี้ก่อน แปะ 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 ข้าว เหลืออันนึง เดี๋ยวทำเพิ่ม แปะ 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 โอเค มาถึงบ้านก็ไป ทำรั้วเลยก็ได้ รั้วก็ต้องการไม้ เยอะอยู่ ผมขอเก็บ ทำที่เก็บดินแป๊บนึง กล่องมา2อัน เอ้า ทำไมไม่ต่อเนี่ย โอเค ก็จะเก็บดินไปก่อน จากนั้นก็จะทำ ต้องทำนี่ก่อน ที่ขุดพังไปแล้ว ที่ขุดมา1อัน ทิ้ง ต่อไปรั้ว รั้ว รั้วทำ ขอเอาสติ๊กก่อน จากนั้น ใช่เปล่า โอเค ใช่ใช่ ลองดูสัก10อัน ใช้อันหนึ่งประมาณ40อัน เอามาประมาณนี้ครับ ใช้เยอะเหมือนกันนะ งั้นทำมาหมดเลย ขอทำรั้วเยอะๆก่อนนะครับ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง พอไหมอ่ะ เอาอีกก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้ พอกันดีกว่า ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องทำ ไอ้นี่ด้วย เนี่ย1อัน ไม่ใช่ ทำ3อัน เพราะเรามี3คอก เราก็จะได้ประตูรั้วมา โอ้โห มืดอีกแล้ว ขอนอนก่อน ปึ๊บ ขอนอนก่อนนะครับ เช้าแล้ว เช้าแล้ว อาหาร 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 มีอะไรกินบ้าง มีแต่เนื้อเน่า ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมีฟาร์มสัตว์เราก็น่าจะได้กินอาหารดีๆละ ได้กินเนื้อ ตรงนี้มีข้าวโต2ต้น ขอเก็บข้าวก่อนนะครับ ตรงนี้ข้าว เก็บนี่ไปก่อน ข้าวเก็บข้าว ตรงนี้ อ๋อ ยังไม่โต เราเก็บเรามาปลูกตรงนี้ก่อน ต้นนี้ก็โตแล้ว ปลูก ปลูก โตกันไวมากอะ ต่อไปเราก็ทำภารกิจของเราต่อ นั่นก็คือทำที่เลี้ยงสัตว์ สปินไปก่อน ตอนนี้คือหิวมาก ขอหาซีฟตามทางไปด้วย เดี๋ยวต้องล่อไก่ลงหลุม ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ อ๋อ ต้องขุดตรงนี้ ขุดไม่เสร็จเลย ปั๊บปั๊บ ขุด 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 นี่ได้ไข่ไก่มาละ ยังไม่ได้ทำฟาร์มเลย ปั๊บ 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 นิดเดียว นิดเดียว ตึ๊ด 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 แกะต้องใช้อะไรล่อ ใช้ข้าวเหมือนกันละมั้ง คงต้องทำฟาร์มข้าวใหญ่ๆแล้วมั้ง ไม่น่าพอแค่นี้ ฟาร์มข้าว ผมจะเอานี้ไว้ขอบดีไหม ไว้ตรงขอบให้มันสวยงาม ตรงนี้แบบนี้อะ สวยไหม คนว่าสวยไหม เออ มันก็สวยอยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่ แต่ไม้น่าจะไม่พอละ มีแต่ไม้ขาว เอาก่อนละกัน เดี๋ยวหาวิธีใหม่ ปึ๊บ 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 มีแต่ไม้ขาว หรือว่าใช้หินดี ลองดูหินก่อน ลองดูหินก่อน หินก็สวย ผมว่าหินสวยว่ะ ใช้หินก็ได้นะ ขอเปลี่ยนเป็นหินดีกว่า ใช้หินดีกว่า ขอใช้เป็นหินนะครับผม ปึ๊บ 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 ขุดนิดเดียว ขุดนิดเดียว หินเรามีเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องลงไปขุดอีกอยู่ดี ปั๊บ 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 โอเค ได้คอกแรกมาละ ทางกลับเราอยู่ทางโน้นใช่ไหม ทางโน้น ทางเดินมาเราต้องเอาประตูไว้ ตรงนี้ดีกว่า ประตูรั้ว ตรงนี้ อุ๊ย วางผิด ไม่ใช่ ไม่ใช่ ประตูรั้ววางไว้ตรงนี้ ผมวางมั่วเลย โอ้ นี่ <laughs> ยังไม่ทันไรลงไปละ ไม่ต้องล่อแล้วข้าวไม่ต้องใช้ แต่ต้องใช้อีกตัวหนึ่งอยู่ดี ขวานก็จะพัง อุปกรณ์โห แต่ละชิ้นพังง่าย อย่าขึ้นมา อยู่ตรงนั้นแหละ พอไหมเนี่ย ไป โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ต่อไปก็หาไก่อีกตัว ไก่อีกตัวหนึ่ง แถวนี้จะมีไหมน่ะ หรือว่าต้องลากไก่อีกแล้ว โอ้ ตรงนี้เยอะเลย ขอลากไก่มาก่อน มานี่ มานี่ เจ้าไก่ เจ้าไก่ มา ตามมา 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 ช้าช้า ช้าช้า ตามมา ตามมา เดี๋ยวให้ข้าวกิน ตามมา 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 บินลงมา ตามมา อุ้ย อุ้ย ข้าว ข้าว ลงมา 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 ตามมา ตามมา เข้ามา ดีมาก ข้าว กินไป กินไป ไหนเดี๋ยวขอดูไก่น้อยหน่อย เยี่ยม ได้ไก่มาแล้ว4ตัว ทำไมชอบวางผิดล่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อของ วัว วัวก็ก่อนก็ได้ แกะก่อนก็ได้ เอาไปก่อน ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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  ทำคอกวัวทำคอกวัว ตรงนี้ขดยัง ปึ๊บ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  ทำง่ายๆไปก่อนนะ เดี๋ยวทีหลังเราค่อยมาทำฟาร์มดีๆทำสวยๆเรามีอุปกรณ์มีทรัพยากรที่มันพร้อม ตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่งไก่เจ๊ไปไหนเนี่ย ไหนๆเราก็ไม่มีอาหารแล้ว ไก่ในคอกเราไม่ได้ใช้แล้ว ตาย ได้เนื้อไก่มาแล้ว สบายสบาย ตอนนี้หิวมากเลย อาหารเหลือแค่4ช่องเอง ขอทำอันนี้ช่วงนี้ให้เสร็จ ปั๊บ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  อีกทีหนึ่งปั๊บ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  ปั๊บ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  วางมั่วเลยเนี่ย โอ้โห วางยาก ไม่ค่อยได้เล่น ไอ้ Minecraft PC อันนี้ก็เล่นเพิ่งได้ วันสองวันเอง ซื้อคอมมาใหม่ ปึ๊บปึ๊บ ประตูก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค โอเค ต่อไปก็ เอาดิตัวอะไรก่อนดี แถวนี้มันมีแกะอะ เอาแกะก่อนก็ได้ มีแต่แกะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไก่ โอ้ ตรงนี้มีกล่องอะไรไม่รู้ มีกล่องด้วย อันนี้จำได้ มันเป็นประตู อันนี้คืออะไรทองเหรอ อย่าบอกว่ามีทองด้วย ฮะ เดี๋ยวขอคุณมาดูหน่อย ไม่ใช่ทองไหมอะ คือประตูนี่นี่ ประตูดีเอ็น ไอ้ไม่ใช่ประตูดีเอ็น ประตูไอ้นรกอะ อะไรไม่รู้ มีเศษเหล็กกับ หินเหล็กไฟ เศษเหล็ก ไม่รู้เอาไปทำอะไรอะ เอาไว้ตรงนี้แหละ อันนี้คืออะไร อุ๊ย อ๋อ แมกมา ไอหมู เราได้ใช้ไหมอะหมู ไม่น่าได้ใช้ เก็บไว้ก่อน เราจะเอาแกะมาก่อน แกะ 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 อันนี้อีกตัว นี่อีกตัว นี่ มานี่ มานี่ ตามมา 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 อีก2ตัว 2ตัวนี้ ตามมา โอ้โห ได้4ตัวแล้ว ตามมาอีก ตามมาอีก ตามมา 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 ฟาร์มก็น่าจะประมาณนี้แหละ ลงมา ลงมาไอ้หนู เดี๋ยวให้ข้าวกินลงมา ตามมาสิ ลงมา ก็ต้องขูดก่อน มานี่ มานี่ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย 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 มา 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 ลงมา ลงมา โอเค ดีมาก ปิดก่อน ต่อไปก็ให้มันมีลูกกัน จะได้ขยายพันธุ์ ประมาณนี้ ผมยังไม่เห็นวัวเลย ตรงนี้มีไข่ ไข่ ไข่ ปิดประตูด้วย ไข่ ไข่ เก็บไข่มาก่อน ปึ๊บ แกะมันกินหญ้าด้วย ปึ๊บ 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 อย่าออก ออก ออกได้เนื้อนะ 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 ออกมาสิ วัวยังไม่ได้ ตอนนี้ก็จะมืดแล้ว วัวผมไว้ที่หลังดีกว่า กลับไปนอนก่อน <laughs> ตอนนี้กดวิ่งไม่ได้ละ ได้แต่เดิน หมูเยอะเหมือนกันนะ ปักไฟแถวนี้หน่อย ตรงนี้มันข้ามยากอะ ผมว่าคนได้สร้างสะพานอะ สะพาน กลับไป เมื่อกี้เราได้เนื้อไก่มา2 กลับไปปิ้งไก่กินมัน ข้าวนี่ไม่กินดีกว่า กินเนื้อ ปึ๊บปึ๊บ ปิดประตู อันนี้ก็ระหว่างรอเนื้อไก่เราทำพวกนี้ดีกว่า ระหว่างรอเนื้อไก่เผา ขอทำพื้นบ้านใหม่ดีกว่า มันไม่สวยอะ สีมันไม่เท่ากัน ขอทำเป็นพื้นหิน พื้นหินธรรมดานี่แหละ พื้นหิน พื้นหิน ฝั่งเราไก่เผานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมืองเอง เหมืองข้างล่างอะ ยังลงไปไม่สุดเลย ลงไปนิดเดียว หาทางลงต่อยาก ได้ไก่มาแล้ว เราเหลืออย่างเดียวไหม เหลือแค่วัว วัว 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 เอาไงดี เอาไงกับวัวดี ไปดูวัวก่อน ขอกินเนื้อไก่ไปนิดนึง ผมว่าวัวมันต้องอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยเลย โอ้โห creeper จัดสักหน่อย จัดสักหน่อยมา มา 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 จัดสักหน่อยไหม เอ้า หายไปแล้ว What หายไปไวมาก โอ้โห ขอเนื้อไก่ไว้กินหน่อย ช่วงนี้ขาดแคลนอาหาร ฟาดไป นี่ไงวัว เจอพอดีเลย แกะพวกนี้ผมฆ่าไปก่อนละกัน วัว วัวมานี่ มานี่ มานี่ มีแค่ตัวเดียวเองเหรอ เอาวัวมันไม่กินนะนี่เหรอ กินข้าว อ๋อ กินอยู่ กินอยู่ ตามมา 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 เอามาไว้แถวบ้านก่อนละกัน ปึ๊บ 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 ขอเก็บข้าวก่อน ข้าวจำเป็นไว้ขยายพันธุ์สัตว์ ผมว่าจะขยายฟาร์มดีไหมให้มันใหญ่กว่านี้อีกหน่อย ขยายหน่อยแล้วกัน มันดูเล็กไปอ่ะ มันไม่พอสำหรับข้าว ตรงเหลี่ยมนี้ผมจะทำเป็นฟาร์มเลย <laughs> ฟาร์มข้าว ออกไป ออกไป monster น่าจะไม่เกิดหรอกมั้งแค่นี้ ปึ๊บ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  เราต้องใช้ข้าวนะครับ ขยายพันธุ์ ปึ๊บปึ๊บ ไอ้ผึ้งตรงนั้นผมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดิ เอาไว้ตรงนั้นก่อนแล้วกัน อุ๊ย โอ้โห เผลอพลาดใส่ข้าว โอ้โห มือ เหลืออยู่ไม่กี่อัน เราก็มาทำตรงนี้ ตรงนี้น้ำมันไม่ถึงแน่เลย ตรงนี้ ตรงนี้อะ บัว วัว วัว มานี่ มานี่ มี14อัน มานี่ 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 โอ้โห เวลามันก็ผ่านมาเร็ว งั้น เอาไว้ตรงนี้ก่อน เวลามันไม่พอ วันนี้เวลาไม่พอ มานี่ มานี่ นี่ มานี่ มานี่ เอาไว้ ก็จัดการ มานี่ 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 นี่คอยจัดการขังมันไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน คงไม่หายไปไหนหรอก มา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 ขังไว้ขังไว้ ปั๊บปั๊บปั๊บรั้วอีกทีนึง <laughs> เปิดกลัวถ่ายอะ ขวานก็จะพังจริงๆละ รั้วตรงนี้ โอเค เวลาผ่านก็ผ่านมาพอสมควรละ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บงั้นวันนี้ก็ขอ ทำฟาร์มสัตว์เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยววัวผมไปทำนอกรอบดีกว่า เวลามันจะนานเกินไป ก็ขอสวัสดีครับ